อืม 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 บอลลูนบอยนี่ ทอยเฟรดดี้ ทอยบอนนี่ เอ๊ะ ทอย chica ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไง แล้วทอย chica หายไปไหนเนี่ย ฉันไม่เห็นเธอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ เธอหายไปไหนของเธอไม่รู้
ไม่เห็นได้ไง เธอนั่งเฝ้าบอนนี่ตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ ดูแล้วน่าจะเป็นห่วงมาก ฉันจะไปดูเธอเอง
นี่ฟ็อกซี่ เดี๋ยว
หืม วิ่งไง
ฉันอยากให้นายช่วยกำจัดยาหน่อย มันชักจะโยนไมโครโฟนใส่ฉันอย่างนี้เลยอันนี้จริงไฟฉายนะไม่รู้เหมือนกันฉันเองงั้นทำไม
โอเค งั้นเดี๋ยวนายไปก่อน เดี๋ยวฉันกลับมา
อืม อืมหืม ฟ็อกซี่
เฮ้ย นี่ฟังนะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นห่วงเขา แต่เขาน่าจะไม่เป็นไร เพราะว่าเพชรรักษาให้แล้ว แล้วเธอมานั่งหมอยอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่ ฉันห่วงเพื่อนๆของนายคนเก่าเฟรดดี้กับ chica จะมาทำร้ายเขาละสิ
เออ ถ้าหมายถึงเพื่อนๆของฉันแล้วก็มีแค่ฉันกับบอนนี่แหละที่ออกมา เหลือแค่เฟรดดี้กับ chica เขาน่าจะไม่ทำอะไรมาก โกลเด้นเฟรดดี้เขาน่าจะเจ็บไปหนัก เพราะว่าเธอถีบเขาหน้าท้องไปเต็มๆ ตอนนี้เธอน่าจะไปพักก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเฝ้าเขาต่ออีก หรือว่า
ฉันห่วงเขาน่ะ งั้น
นี่ฟังนะ ฉันเป็นห่วงเธอ ไม่ใช่เธอคนเดียวที่ห่วงบอนนี่
นี่ฟ็อกซี่เสร็จหรือยังอะ
นี่ทอย chica
ก็ได้ เดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำก่อน ไง
อืมโทรปางตั้งแต่เมื่อไหร่
ถอดปากเธอเมื่อไหร่
ที่ไหนรู้ซะอีก
เอาล่ะ เธออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะล่อยามเอง
ได้
โอเค
เดี๋ยวฉันจะไปเอาถ่านไฟฉายมาเอง
ไปเลย สาม สอง หนึ่ง ไป หวัดดี หืมมาปิดตาไว้ข้างแล้วเอามีแว่นกันแดดอีก
Too slow. Oh, crap.
ทีนี้ไฟฉายใครก็เปิดไม่ได้แล้วเต็มตัวตายได้เลยเจ้ายามเวน ทำได้ดีมาก แล้วทอย chica ไปไหนอีกแล้ว
ฉันไม่รู้ ฉันว่าเธอน่าจะไปหาบอนนี่แล้วล่ะ ลองไปหาไหมล่ะ
คนเป็นห่วงมากไปก็อย่างนี้แหละ อืม
<coughs> chica เหรอ นี่ฉันขอร้องเธออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ คือฉันว่าฉันไม่อยากจะอยู่กับโกลเด้นเฟรดดี้อีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเขามัวแต่ทำร้ายฉันกับเฟรดดี้ตลอด ฉันอยากจะไปหาพวกทอยกับคนอื่นๆเหมือนบอนนี่และฟ็อกซี่ ไม่เด็ดขาด chica เพราะว่ากลับไปซะ เพราะว่าเธอทำลายแมงเกิลมารอบหนึ่งแล้ว ฉันไม่ยอมให้เธอทำอีกรอบแน่นอน นี่ฉันยอมพูดดีๆกับเธอแล้วนะ
เงอ
บอนนี่ ลุกขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
โกลเด้นเฟรดดี้ต่อยนายตัวขาดครึ่ง ฉันกับทอย chica และ ทอยเฟรดดี้และบอนนี่มาซ่อมนาย
ทอชิก้า เธออยู่ไหน ฉันว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย
ฉันคิดว่าเธอจะอยู่กับนายซะอีก
ฉันไม่สนเรื่องนั้นทั้งนั้น ไปกันเถอะ
ทอยบอนนี่ มานี่ที โอเค
เอาจริงดิ
หืม กูไม่สน ช่วยอธิบายเรื่องแบบนี้มาทีสิ
เออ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 ฉันขอโทษนะ chica เออเออเออทำอะไรเนี่ย
ฉันจะคลายมนต์สะกดของเธอเอง แล้วเธอจะได้กลับไปเป็นปกติสักที
ไม่ไม่ เออ กี่โมงแล้วเนี่ย
โกลเด้นเฟรดดี้สะกดจิตเธออยู่
นี่ฉันทำอะไรลงไปบ้างแต่ว่าขอบคุณ
ตอนนี้เหลือแค่เฟรดดี้ที่เราต้องคลายมนต์สะกดจากเขา
โอเค บอนนี่เธอตื่นแล้ว
ฉันสบายดีทอย chica
แต่เสียงเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่